Thank you John Thank you for coming เอ่อพี่สุรชัยบอกว่าเพื่อนๆรู้ไหมว่าถ้าไม่ครบร้อยเหรียญ YouTube เขาไม่จ่ายเงินเดือนนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยาก โยนกันเองถึงจะผ่าน <laughs> โยนกันเองถึงจะผ่านเนาะอืมเพื่อนๆใช่ค่ะใช่ค่ะ โอเค แม่ออน สวัสดีแม่สิวนะคะ แล้วก็ลีน่าบอกว่า Olá ลินดา ขอบคุณนะคะลีน่า like garantido obrigada ลีน่าเอ่อแม่สิวบอกว่าสวัสดีจ้าแม่ออน จอห์นเอ่อฮาบรา comida ฮา <laughs> โอเค โอเค จอห์นแม่ออน สวัสดีจ้ายายโฉม หนุ่มลำน้ำ หนุ่มละหนุ่มลำน้ำชีชาแนล ตกใจหมดร้องหุยหนุ่มลำน้ำ ตกใจทำไมคะ ตกใจที่ทุกเสียงร้องเลยคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่องช่องบ้าบ้าบอๆขอโทษค่ะ ตกใจเนาะ ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา อย่าตกใจ อย่าตกใจ
I don't know.
อย่าตกใจนะจ้า
What would happen
อ่านไม่จบ
I know the time will be the next percent. If you move the location of the
อ่านคอมเมนต์ไม่จบ
I know.
น้องหมูน้อย ไม่เจอกันนานเอาน้องหมูน้อยยกมือขึ้นบายบายแล้วโอเคค่ะ ใส่เสื้อทุกคนแล้วเนาะใส่แล้ว โอเคค่ะ โอเค ลงไลฟ์ได้แล้วค่ะ
I'm guilty to betting on
ขอบคุณนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจตุ๊กนะห้าสิบแปดไลค์เหรอ ถ้าได้หกสิบล่ะ <laughs> พี่หนวด ขอหกสิบได้ไหมหกสิบได้ไหมยายโฉมเดี๋ยวตุ๊กใส่ไปเจให้ยายเรียงเนาะ ขอบคุณยายโฉมนะคะ ขอห้าสิบได้ พี่พี่หนวดบอกว่าไปได้แล้ว ไปได้แล้วฉันยกมือให้แล้วอ่ะฉันเอามาหมดเนื้อหมดตัวแล้ว เพื่อนๆค่ะทั้งแปดสายตาที่ยังอยู่ กดไลค์ให้ตุ๊กหน่อยค่ะ ให้มันครบห้าเอ้ยไม่ใช่หกสิบหกสิบได้ไหมหกสิบได้ไหม สวัสดีวัยรุ่นโรบอทบอกว่า มาอีกครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆค่ะ ตุ๊กจะได้หกสิบไหมอะให้ทำให้ตุ๊กได้หกสิบได้ไหม Emílio บอกว่า não entendi nada. Emílio, eu estou a dizer, eu tenho cinquenta e oito likes, mas eu só quero mais dois. Emílio, vai lá, vai lá buscar o, a tua material e carrega-me sessenta like.
Tem mais, tem mais uh, canal para me carregar uh, para, para sessenta? Eu quero sessenta like. Emílio. Emílio, vai lá, vai lá. Sim, sim. Vai lá, carrega mais uma. Mais um like. Vai lá, Emílio. เอ่อ น้องเอมมี่บอกว่าสวัสดีจ้าพี่ทุกคนสวย น้องเอมมี่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า Emílio obrigada Emílio
Tá.
หกสิบแล้ว
É?
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Já está sessenta.
Qual salamandra? Qual?
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ตุ๊กลงไลฟ์แล้วนะหกสิบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะลีน่ะ
Mas qual salamandra?
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ หกสิบไลค์แล้ว sessenta sessenta like โอเค Obrigada กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้ตุ๊กโปรตุเกสนะคะ ตุ๊กขอมัดรวมนะคะ ถ้าเรียกชื่อก็เดี๋ยวตกหล่นแล้วก็เอ่อมันก็จะนานไปอีกเนาะขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะอีมีดิว Tchau ที่เชาเอ่อ ลีน่าที่เชา Vai com Deus amiga vai com Deus Tchau obrigada.